ครับสวัสดีครับมาดูวันนี้มาดูการดัดเหล็กคอม้านะครับของอีกหลังนึง นะครับหลังนี้คานลอยนะครับยกพื้นสูงตัวบ้าน ยกพื้นสูงประมาณเมตรหนึ่งนะครับ อันนี้เทตอหม้อขึ้นมานะครับเทตอหม้อขึ้นมา จากพื้นประมาณ ห้าสิบเซน นะครับตอหม้อจากพื้น หลังนี้ลงเข็มนะครับลงเข็มสี่เมตรแต่ ตอกลงได้สามเมตรกว่า นะครับ นี่การ วางเหล็กนะครับ ใต้ท้องแบบเหล็กจะเป็น ไม้กระดานนะครับหน้าแปด นะครับยาวตลอดเลยนะครับทั้งหมดเลย นะครับ เราเทเสร็จตัวนี้ เทคานเสร็จความสูงของคาน รวมคอนกรีตแล้วก็จะสูงประมาณเก้าสิบเซน นะครับเดี๋ยวมีแผ่นพื้นวางอีก ห้าเซนนะครับแล้วท็อปปิ้งอีกห้าเซนก็เป็นสิบเซนก็เป็นเมตรหนึ่งพอดี นะครับ วันนี้กำลังดัดเหล็กคอม้านะครับ ใส่แบบเหล็กนะครับอันนี้สามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับ หนึ่งร้อย ยี่สิบตารางเมตรนะครับ นี่ห้องน้ำจะอยู่ด้าน ด้านหลังนะครับเนี้ย นี่ช่วงห้องน้ำเดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่ ไม้ อัดสิบห้ามิลนะครับรองพื้นห้องน้ำ เดี๋ยวเทพร้อมคาน นะครับ ช่องนี้ก็จะเป็นห้องครัว นะครับตอนนี้ทีมช่างกำลัง ดัดเหล็กคอม้าอยู่นะครับ การดัดคอม้านะครับก็จะเป็นประมาณลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ จะดัดอยู่ช่วงวางแผ่นพื้นนะครับวางหัวแผ่นพื้น นะครับแผ่นพื้นหันไปทางไหนก็คอม้าอยู่ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวเหล็กเดี๋ยวช่องอื่นเดี๋ยวผมใส่เป็นเสริมพิเศษ นะครับการทำงานก็จะเร็วขึ้นเดี๋ยวดูไปดูวิธีการดัดคอม้านะครับ วันนี้ฝนก็ มาตกเกือบทุกวันนะครับสี่ห้าวันมา นี่เป็นวิธีการดัดคอม้านะครับ โดยใช้ประแจเหล็กสอง เหล็กค่อย สองมิลสองตัวนะครับค่อยๆดัด มัดเหล็กตัวนี้ไว้ด้านข้างก่อนนะครับ เราได้รู้ตำแหน่ง พอได้ระยะแล้วก็ โอเค พอใช้ได้ก็มัดมัดทิ้งไว้นะครับ ช่องนี้ ช่วงเสาก็ช่วงสี่เมตรนะครับ ศูนย์กลางสี่เมตร สี่เมตร สี่เมตร เหล็ก สิบเมตร ก็จะมีรอยต่ออยู่ตำแหน่งตรงนี้พอดีนะครับ ดัดคอมาแล้วก็เดี๋ยวทาบระยะรอยต่อก็ประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบเซนก็เป็นระยะทาบของเหล็ก นะครับ ระยะรอยต่อก็อยู่ช่วงนี้พอดีนะครับ ประมาณ สิบ แปดเมตร เก้าเมตร ช่วงเก้าเมตรกว่านะครับ เก้าเมตรกว่าก็จะเป็นช่วง รอยต่อของ คอม้า นะครับ วันนี้ก็มีช่างเข้าหน้างานสองคนนะครับ มาดัดคอม้าเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาคนมาเพิ่ม ในระยะการหักคอม้านะครับ ก็จะเป็นคานหลักๆอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า ช่วงเสา นะครับ เก้า ช่วงเสาที่หักคอม้า นะครับ แล้วช่องอื่นๆก็เดี๋ยวเสริมพิเศษเพิ่มเหล็กเข้าไปนะครับ โอเคครับ วันนี้มาดูการดัดคอม้าประมาณนี้ก่อนนะครับ ถ้าเห็นมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ